Kick.
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอู้เรื่องของยาโรคหัวใจนะครับ ซึ่งส่วนมากเนี่ยจะเข้าใจกันผิดว่า เออโรคหัวใจเนี่ยมันจะต้องมี ยาบำรุงนะครับ แต่แต่แล้วเนี่ย ถ้าเป็นกรณีของโรคหัวใจขาดเลือดนะครับ ก็จะมียาด้วยกันนี่ประมาณ สี่ห้า ประเภทนะครับ อย่างแรกก็คือพวกป้องกันเส้นเลือดอุดตันนะครับ นั่นก็คือแอสไพรินนะสองก็โคพิโดเกียว ป้องกันเรื่องของการเกาะตัวของเกล็ดเลือดนะกูนี่จะกินบ่เกินหนึ่งปีนะฮะตามหลักการของ การใช้ยาสมเหตุผลนะครับ นั่นเพราะฉะนั้นถ้าเขากินแอสไพรินกับโคพิโดเกียวกูกันมาปีหนึ่งเนี่ยต้องกลับไปพบแพทย์นะครับว่าอันนี้กูกูนี่กินมาครบปีแล้วต้องแจ้ง แจ้งแล้วกับเผื่อเปิดลดยาตัวใดตัวหนึ่งไปนะครับ ถ้าว่าบ่มีความผิดปกติอย่างเปิดก็จะให้ลดเหลืออย่างเดียวนะครับ ส่วนตัวที่สองนะครับพวกขับปัสสาวะนะครับ ขับปัสสาวะเนี่ย มันจะช่วยลด การทำงานของหัวใจลงนะครับเพราะหนึ่งเขาเปรียบเหมือนกับหัวใจเนี่ยเหมือนปั๊มน้ำนะครับพอน้ำมันมาหนักมันก็เนี่ยหัวใจทำงานหนักครับปุ๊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 บ นะครับถ้าเขาระบายน้ำออกไปห้องน้ำก็น้อยนะหัวใจก็จะทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้ก็คือประโยชน์ของยาขับปัสสาวะหรือโฟโรซีไมด์นะครับ ตัวที่สามพวกลดไขมันนะครับอันนี้ก็คือลด ในเรื่องของการอุดตันของหลอดเลือด บ่ว่าจะเป็นหลอดเลือดที่สมองหรือหลอดเลือดที่หัวใจ ที่ไปเลี้ยงหัวใจนะครับเพราะว่าหลอดเลือดเล็กๆเนี่ยอันตรายนะถ้าว่ามีการอุดตันเกิดขึ้นนะฮะเนี่ยคือหัวใจขาดเลือดได้นะครับกรณีที่สี่ยาตัวที่สี่ก็คือพวก พวกที่ลดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับบ่ว่าจะเป็น atenolol carvedilol metoprolol นะฮะพวกนี้จะ เลือกได้ ตัวใดตัวหนึ่งนะครับที่หมอมันจะเลือกไว้ตัวใดตัวหนึ่งเพื่อใจ ช่วยในเรื่องของหัวใจบ่ให้เต้นเร็วนะครับ ยังมีแหมตัวหนึ่งนะฮะอย่างเช่นยาลดความดัน ซึ่งส่วนมากคนที่เป็นหัวใจเนี่ยหมอก็จะเลือกระหว่างอินาลาพิลกับลอซาแทนช่วยนะครับถ้าว่าคนที่ควบคุมความดันแล้วก็อาจจะบ่จำเป็นเนาะเพราะฉะนั้นเรื่องของหัวใจเนี่ยเขาจะเห็นได้ว่ามันมียาหลายหลายอย่างนะครับตั้งแต่ยาละลายลิ่มเลือดป้องกันเส้นเลือดอุดตันนะครับ ขับปัสสาวะลดไขมันนะครับ ถ้าเข้าใจตรงนี้แล้วจะจะได้บ่ต้องว่าเอ๊ะทำไมยาหนักนะครับ วันนี้ก็ขอฝากไว้นะครับในเรื่องของ วางยาชาแนลตัวเองนะครับก็สามารถที่จะไปกดติดตามนะครับในช่อง YouTube วางยาชาแนลนะครับ หรือถ้ามีปัญหา เกี่ยวกับยานะฮะสามารถจะ inbox นะครับทาง Facebook ได้นะครับถามมาในทาง Facebook กรณีหนึ่งก็คือทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับก็สามารถจะฝากคำถามไว้นะครับ ส่วนมากก็ จะทยอยตอบให้ ทุกท่านนะครับ มันก็อาจจะใช้เวลาน้อยหนึ่งเนาะช่วงนี้ แต่ตอบทุกคนนะครับ ยังไงก็ขอฝากเรื่องของ telepharmacy ตัวเองนะครับเพราะว่า เรื่องของการขายยาเนี่ย ทางสภาเภสัชกรรมเปิดเปิดจ่องให้ เขาสามารถที่จะ ขายยาแบบ ไม่ต้องมาร้านยาละนะครับติดต่อกันทาง เครื่องมือสื่อสารนะครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรือวิดีโอคอลนะครับเป็นกิจกรรมให้การสัมภาษณ์การบันทึก ประวัตินะครับนี่คือเป็นมาตรฐานนะครับโดยพบปะกับเภสัชกร นะครับซึ่งผมเป็นเภสัชกร นะครับก็พร้อมบริการละตอนนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
One, two, three, come on!
โอ้มานี้เพราะบังเอิญพี่มีหัวใจ มันอดเป็นห่วงไม่ไหวกลัวเธอเสียใจเหมือนก่อนหน้านี้ คนไร้ค่าของเขา รู้หรือเปล่าคือหัวใจพี่ เมื่อเธอเลือกเขาชาตินี้ถ้าชาติหน้ามีเลือกพี่ได้ไหม ถามไทยแค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะนอนฟังเสียงน้ำตา ห้ามรบกวนเวลา